บ่นแบบว่าโอ๊ยเลอะหมดแล้ว
เลอะหมดเลย สิวขึ้น
พี่พี่เดียวพี่เดียวมามาเนี่ยมาเอาเกี่ยวนิ้วก้อยนิ้วก้อยให้น้ำตาลแบบดีกันดีกัน
สิวขึ้นแน่
อ่ะดีกัน
โอ้ยงอ
ๆไม่
ไม่
ไม่
งออีกงออีกโอ้ย
ไม่
งออีก
ไม่
เอ้ยลูบหัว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 เออดีกันยิ้มน้ำตาลยิ้มหน่อย อ่ะยิ้มหน่อยดีกัน เออก็ได้ ไปโอเค เอามา ไปเลย จ้า ไปนึงนะไปค่ะไป
อันนี้ไหม
ไหน โอ้ยขาตั้งขาตั้ง แล้วก็เออเออ ไป มึงหันมาเล่นกับกูได้แบบรักนะอย่างเงี้ยแบบ ให้ mini heart mini heart
นี้ได้ไหม
<laughs> ได้แต่มึงข้างรักนะมึง
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาวิ่งมา
เออ feel แฟนไอ้สัส ไม่รอดปะ เอากลับบ้านกันกลับบ้านกันเออ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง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 
วิ่งอยู่เนี่ย พี่เดียว โอเคเริ่มค่ะไป เออเออ อ่ะ ระวังรถระวังรถ เออเออ ไป เฮ้ย เฮ้ย โอเคไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วกลับกลับ โอเคค่ะ
ไม่ให้ดูไม่ให้เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
เอาไฟตรงเนี้ย
เรียกเพื่อนไหม
ไม่ใช่เอาแบบเอาเปิดเปิดเปิด
ตั้มอย่าเพิ่งรับโปรแกรมนะเหี้ยเดี๋ยวกูตัดไม่ทันเดี๋ยวมึงรับไปเจ็ดวันก่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้สวยมากเลย
แนะนำให้ตัดจับอันเนี้ยจับหน้าตัด ไม่แล้วจะหายตัวเสียบทางไหนเนี่ย
อ้าวพี่เดียวไม่เข้ามาเหรอ เผื่อได้อีกอัน
เอาถึงว่าจะหาตัวเสียบมาได้เลยนะ ตัวเสียบเอาดึงเมมออก
อุ้ยตกใจสัส
ใครเนี่ยมีใครมีไหม